ลองนำเทคนิคช่างแต่งหน้ามาประยุกต์ใช้ในการแต่งหน้า pattern ของผมนะครับ คอสเพลเยอร์ส่วนใหญ่เวลาแต่งรอบดวงตาเขาจะเน้นความละมุนความเด่นออกจากดวงตาแล้วก็ดั้งจมูกซะส่วนใหญ่นะครับผมทำคลิปนี้เพื่อไม่ได้เปรียบเทียบกับใครเก่งหรือว่าใครด้อยกว่ากัน แต่ผมทำเพื่อว่าผมแต่งใกล้เคียงของเขาได้หรือไม่ อันนี้คือการพัฒนาของผมล้วนๆผมเห็นช่างแต่งหน้าเก่งก็เลยอยากจะลงคลิปว่าผมแต่งหน้าตามช่างได้หรือไม่เพราะผมอยากจะเรียนรู้กับช่างแต่งหน้าโดยตรงก็เลยทำคลิปมาให้ทุกคนได้ดู ส่วนด้านบนนี้ผมแต่งเป็นตัวละครเป็นมูอิจิโร่ส่วนด้านล่างนี้แต่งเป็นตัวละครแม่มดอีเลน่า แต่งที่ไหนแล้วตอนนี้ที่แต่งอยู่สถานีสวนจตุจักรครับแต่งหน้าสวยมาก อันนี้ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว
Okay, let's go.